เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูดวงประจำสัปดาห์กันนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะประจำวันที่ตั้งแต่วันที่15ใช่ไหม15ถึงวันที่21มกราคมเป็นต้นไปนะคะมาดูกันว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะโดยที่แม่หมอจะหยิบไพ่ขึ้นมา3ใบก็แล้วกันนะคะ ไพ่ ใบที่1คนวันอังคารนะคะในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยคือมันจะมีปัญหาเข้ามาหาคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะรอบด้านนะคะแล้วก็คุณเองพยายามที่จะ แก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นน่ะด้วยตัวเองเพียงลำพังนะคะโดยที่ไม่มีการจัดเรียงระเบียบแล้วก็ไม่มีการแบบว่าคิดวิเคราะห์ให้ดีซะก่อนนะคะคือแบบวิ่งพุ่งชนใส่ปัญหาแล้วก็สิ่งต่างๆเข้ามาเนี่ยค่ะรอบกายรอบด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะมันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกแบบสับสนวุ่นวายมากพอสมควรนะ แล้วก็ ทีนี้เนี่ยนะคะตัวคุณเองเนี่ยค่ะมีความคิด ในเรื่องของการที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะให้แบบว่าในเรื่องของการเงินอะมันดีมากขึ้นกว่านี้คุณก็เลยพยายามที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างมากๆนะคะจนแบบว่ามันไม่มีการเรียงลำดับอย่างที่บอกไปมันก็เลยมีความสับสนวุ่นวายนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะสิ่งที่คุณพยายามที่จะจัดการพวกนี้เนี่ยค่ะมันเลยกลายเป็นว่าเงินที่คุณแบบแทนที่จะได้มาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วยตรงนี้เนี่ยค่ะมันเลยกลายเป็นว่าได้มาเพียงแบบเล็กน้อยอ่ะคือแบบถ้าเกิดว่าอ่ะเป็นคนที่ทำการค้าการขายอะไรพวกนี้ก็คือแบบลงทุนไปพอได้กำไรมานิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบถึงขั้นที่แบบว่าอู้ฟู่จนแบบว่า ขายดิบขายดีอะไรได้ขนาดนั้นสิ่งเดียวเลยนะคะที่คนวันอังคารควรจะต้องแบบว่าจัดการนั่นก็คือในเรื่องของระเบียบระบบความคิดของตัวเองค่ะถ้าเกิดว่าคุณมีหลายสิ่งที่ต้องให้จัดการคุณเรียงลำดับความสำคัญให้ดีค่ะไม่อย่างนั้นแล้วมันจะกลายเป็นว่าคุณไม่สามารถจัดการอะไรได้เลยแล้วแทนที่จะได้มาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือว่าความสำเร็จที่แบบมันอุดมพรั่งพร้อมแล้วก็มั่งคั่งอะไรพวกนี้กลายเป็นว่าได้มาเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้เท่านั้นเองนะคะก็เอาใจช่วยนะคะ